วันนี้มาร่วมมาเป็น Special Guest กับจิวเวลซิต้าเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็เอ่อปีนี้ครบรอบ ห้า ปีของทางแบรนด์ค่ะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย แล้วก็เออมาเรียกว่าเปิดตัวคอลเลกชันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เบลได้ใส่อยู่ก็จะเป็นแบบรูปโบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็มีมีหลายแบบค่ะที่จริงแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นของขวัญได้ค่ะ
อันนี้มันเป็นพิเศษกับกับเบลยังไงไหมคะ
อ๋อที่พิเศษคือเป็นชิ้นนี้ที่เขาที่ทางแบรนด์ทำมาให้เป็นพิเศษเลย
คอลเลคชันนี้ อ่า
ซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่สองชิ้นค่ะ ก็คือเป็นชิ้นที่เบลใส่แล้วก็ชิ้นที่โชว์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น feel ear cuff
อ่ะ
ค่ะ
กับจิวเวลรี่กับผู้หญิงเป็นของคู่กันเนาะเราก็ขาดไม่ได้
คู่กัน ไม่ว่าจะเพศใด แอล จีบี
เออ
ที อะไรใดๆหรือผู้ชายเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออ
คือเบลรู้สึกว่าจิวเวลรี่เครื่องประดับมันทำให้มันเสริมลุคของเราให้แบบมันดูเต็มขึ้นดูเหมือนแบบแต่งตัวแล้วมันแต่งตัวเสร็จอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มแบบสไตล์เข้าไปด้วยมีความเก๋มีความอะไรด้วยอย่างเงี้ย
มี
ถึงขั้นเราเรียกว่าของของเราเรียกว่าที่รักเลยใช่ไหม
อะไรนะอันนี้เหรอ
ของของพี่เบลของพี่เบลที่เบลมีไว้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อหมายถึงอันนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ค่ะ คือที่พูดบนเวทีอ่ะคืออ่าชิ้นนี้ยังไม่มีชื่อเบลก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นแบบ cutie pie อย่างนี้
อ๋อ
เออ
ค่ะ ก็เป็นชื่อ
แล้วเวลาออก
ของชิ้นนี้
ออกจากบ้านมีชิ้นไหนที่เราต้องติดตัวไหมคะหมายถึงว่าแบบต่างหูแหวนสร้อย
ส่วนมากถ้าเป็นตัวเบลก็จะเป็นต่างหูค่ะเพราะรู้สึกว่าเออแบบเหมือนตรงเนี้ยมันโล่งๆเนาะถ้ามีต่างหูเข้าไปมันก็จะแบบเหมือนช่วยทำให้แบบ complete look ได้ แต่ความจริงก็ชอบหมดนะคะ คือเบลเป็นคนชอบแบบชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามา match กันแบบใส่หลายๆนิ้วหน่อยอย่างแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบนี้ก็แบบตุ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่แต่ถ้าแหวนอีกอีกนิ้วหนึ่งอันนี้ก็คือต้องรอก่อนหรือยังไงคะ
รอก่อนจ้า
อันนี้
อ๋อ
ตอนนี้ใส่ของแบรนด์ก่อน
อ๋
อ๋อ
จ้า
อ
อ๋อยังนิ้วนิ้วนางยังไม่พร้อมเหรอ
ไม่พร้อมพร้อมสำหรับน้องโบเท่านั้น
ยังไม่พร้อมเลย โอ้
ค่ะ
อ่ะก็ฝากยินดีกับ
มีมองไว้ไหมคะว่าแบบ
ทางจิวเวลิสต้า
อะไรนะคะ
ฝากยินดีกับทาง
แต่แสดงความยินดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับแบรนด์ด้วยนะคะ ที่ครบรอบ ห้า ปีก็ยังไงใครที่สนใจเรื่องของเครื่องประดับก็มาอุดหนุนแบรนด์กันเยอะๆนะคะ
ล่าสุดก็อนุโมทนา
ล่าสุดก็ไปทำบุญ
อ๋อค่ะสาธุค่ะ
สาธุนะคะ
ก็งานบุญกฐินที่ญี่ปุ่นที่นาโงย่าค่ะก็
สำเร็จไปด้วยดีเป็นไงบ้าง
สำเร็จลุล่วงดีค่ะ ก็ได้ยอดเหมือนเกินกว่าที่คิดเอาไว้ค่ะ ก็ประมาณ ห้า ล้านนิดๆค่ะ
เดิมตั้งตั้งใจไว้เท่าไหร่
ตั้งไว้สี่ค่ะ
ก็ได้เกินไป
ใช่ก็เกินไปก็ทางวัดก็เดี๋ยวจะเอาไปเอ่อหล่อพระหรืออะไรต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในวันนั้นที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะแบบคนร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อคึกคักมากเลยค่ะ คือเหมือนพอเอ่อนั่งรถไปถึงตกใจทำไมคนเต็มวัดเลย เป็นคนไทยค่ะที่อยู่ในย่านนั้น
เออ
เพราะว่าเป็นวัดไทยวัดแรกก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นค่ะ อากาศก็กำลังดีอาจจะมีบางช่วงที่แบบทุกคนทักว่าทำไมรูปเหมือนเมืองไทย เพราะว่าแดด
เออ
ใช่ไหม
แดดมันแรงมากค่ะ
อ่า
แต่ว่าทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีค่ะ
มันมันเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้เลยเนาะกับกฐินครั้งเนี้ย
ใช่ค่ะก็ตามที่ตั้งใจค่ะ เพราะว่าเหมือนด้วยเจตนาเราก็อยากจะแบบเออ คือดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้คนไทยที่อยู่ในย่านนั้นได้มีวัดไทยเขาก็เป็นเหมือนที่พึ่งทางจิตใจแล้วเขาก็ได้ประกอบกิจทางสงฆ์อย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นวัดไทยเลย
เป็นวัดไทยค่ะ
ต้องมีสร้างต่อเติมอะไรอีกไหมปีหน้าเผื่อแบบ
อืม ก็ทางวัดก็บอกว่าน่าจะเอ่อนำเงินที่ที่ได้มาเพิ่มเนี่ยก็คือน่าจะไปหล่อพระเพิ่มค่ะเพราะว่ายังไม่มีพระประธานค่ะ
เพื่อนร่วมบุญจากไทยไปค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ค่ะก็จะมีน้องๆที่ช่องสามไปร่วมด้วยค่ะก็ดีเลยค่ะบรรยากาศคึกครื้นแล้วก็อบอุ่นมาก
คุณเขาก็ไปเนาะ
อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
เธอเบลแล้วรูปรูปที่ถ่ายออกมาคือสว่างวาบมากเลยนะ
<laughs> ยังไงเหรอคะ
แบบว่าจุดจุดขาวเราเราอยู่คู่กัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออมันสว่างดี
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs> มันแดดจ้า
เออเออใช่ไหม
บรรยากาศ
มันดูแบบว่าออร่าออร่า ออร่าบางอย่างมันพุ่งออกมา
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเขาในทุกๆครั้งที่เขาก็อยากร่วมบุญอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อ่าคือความจริงแล้วแต่โอกาสค่ะคือถ้ามีโอกาสที่เอ่อเหมือนว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ยินดีมาร่วมอยู่แล้วอืม
ตอนนี้เขาแบบว่าเกรงน้อยลงหรือไงไหมคะในการที่ต้องเจอคนเยอะหรืออะไรเงี้ย
ยังเลยค่ะ
เหมือน
เขายัง
<laughs> ยัง
เดิมเลยเหรอ
ไม่ชินเหมือนเดิมเหรอคะ
ยังไม่ค่อยชินค่ะคือด้วยความที่เหมือนเออไม่ค่อยได้ออกมาเจอแบบคนเยอะๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีคนเยอะ
อืมอืม
เออ
ขนาดนั้นด้วยค่ะ
แสดงว่าภาพคู่นั้นคือเกรง เกรงอยู่
เกรงเกรงเกรงกิเดสกาค่ะ <laughs> เลย
เออ
เขามีบอกไหมว่าเวลาแบบเวลาเพราะว่าเห็นแบบเวลาเขาไปเดินคนเดียวด้วยซ้ำก็ยังมีคนจำเขาได้แล้วแบบถ่ายคลิปมา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็คุยแหละค่ะว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็เหมือนเอ่อถามว่าเกรงไหมมันก็คือเหมือนยังเกรงอยู่แล้วก็ก็ขาดความเป็นส่วนตัวนั่นแหละแต่ว่าคือเหมือนโดยภาพรวมอ่ะคนที่มาทักทายหรือว่าอะไรก็ค่อนข้างน่ารักกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆน้องๆที่เจอที่งานกฐินเขาเขาฮอตไหมพอไปอยู่ดูเขา ดูห้อมล้อมไหม
เออก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะเพราะว่ามันก็มีทางพิธีที่ต้องโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หลายคนก็แซว
ต้องแนะน
หลายคนก็แซวทำบุญร่วมชาติ
ตักบาตรร่วมชาติ
ตักบาตรร่วมขันเลย
ค่ะ ก็เรามันเป็นสายนี้อยู่แล้วแหละเออคือก็ต้องก็ต้องทำด้วยกันละค่ะ
ใส่บุญ เออ ทำไปแล้วด้วย
<laughs> ไม่ใช่บังคับนะคะเปล่าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเออทำด้วยก็ดีอย่างเงี้ยค่ะไม่หรอกคือเหมือนอ่ามองอะไรไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยละค่ะ
เออ
ำแสดงว่าทุกอย่างมันลงตัวมันคลิกกันหมดแล้วใช่ไหมพี่เบล
เออมันก็ไม่ได้แบบทั้งหมดขนาดนั้นค่ะเออคนเราไม่คนเรามันก็ต้องมีเรื่องที่ยังต้องปรับตัวเข้าหากันทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะขาดอะไรล่ะ อ๋อ เยอะไหมล่ะแต่รู้รู้สึกว่าเขาก็แบบ
อ่ะภาพรวมก็ถือว่าโอเค
ใช่เพราะว่าผ่านทุกด่านทุกประตูเขาสักขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
คุณแม่คุณแม่มีความคุณแม่มีคอม
<laughs> โอเคค่ะ
เออ
เมนต์อะไรออกงานคู่กันบ้างไหมคะ
น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ยังไม่กล้ายืนยันค่ะ
เพราะที่จริงอยากพี่ๆตอนนี้อยากเห็นตัวตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งหลังจาก
อยากเจอตัวจริง
อ๋อค่ะ
ที่แบบ เคยเจอแบบแวบๆอะไรอย่างนี้
ลุ้นไปก่อนนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เขาก็
คือด้วยความที่แบบเหมือนงานเขาก็ยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นแบบเขาไม่ได้อยู่หน้าหน้ากล้องหน้าสื่อไม่ได้ออกงานอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะ
เบลเบลว่าเขารู้ตัวไหมว่าเฮ้ยเขาเป็นที่แบบว่า พี่ๆน้องๆเขาอยากเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็ยังน่าจะยังไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้นค่ะเขาแค่แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงทำไมถึงแบบคนจำเขาได้เยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
ก็หล่อซะขนาดนั้น
อุ๊ย
หลายคนชมว่าหลายคนชมว่าเขาหล่อเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบพี่เบล
ขอบคุณแทน ก็ช่าง เขาเรียกว่าสรรหาคำ
<laughs>
เออน่ารักดีค่ะ
เราเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยกับ
หืม
เราเห็นด้วยกับ
คำไหนคำนี้ไหมคะ
เบลรู้สึกว่าเออก็ create ด
อ๋
อ่
ีเออ
อ
า
สร้างสรรค์ดี <laughs> อย่างนี้
แล้วปกติชมเขาบ้างไหม
ค่ะ ชมว่า
อุ้ยหล่อ คนอาบน้ำวันละร้อยครั้งสองร้อย
มันจะแปลกๆป่ะ
หรอ
มันดูน่าจะแปลกๆค่ะ
เออ แต่ว่าทุกอย่างก็เหมือน happy กับ ความที่แบบว่าครั้งนี้ทุกคนแบบว่าอุ๊ยอยากมาแบบว่า
แสดงความยินดี
อำนวยอวยชัยเร็วๆอย่างนี้
โอ้ ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เอ่อคอยให้กำลังใจตลอดแล้วก็สนับสนุนตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรค่ะก็เออ นั่นแหละค่ะตามนั้นค่ะ
แต่ว่าฝากไปบอกเขาด้วยนะว่าพี่ๆน้องๆก็อยากเจอ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อยากคุยด้วย
อุ้ย
อย่าง
เจอเฉยๆคุยด้วยไม่น่ารอด <laughs> เปล่าเลยค่ะ
อันนี้คือห่วงหรือยังไง หรอ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้อายไหม
เออคือด้วยธรรมชาติส่วนตัวก็ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเออก็ไม่ใช่คน ออกงานหรืออะไรอยู่แล้วค่ะ
เราต้องซ้อมแล้วแหละ ช่วย train ด้วยนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่
เอออ่ะ
เลข
ะ
ล่าสุด
หลัก
ฝากเรื่องฝากไข่
ฮะ
ก็คือเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
จะหมดอายุอยู่แล้วเนี่ย
จริงปะเนี่ย เอ้านี่บอกอะไรอยู่หรือเปล่า
<laughs> อะไรนะ
บอกบอกแบบ
ไม่ได้บอกอะไร
เป็นหินบอกใครอยู่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ คือมันเป็นช่วงที่แบบเหมือนพี่ๆน้องๆช่วงนั้นเขาแบบไปฝากกันเต็มเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็อุ้ยหรองั้นเราก็ลองดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความจริงแล้วแบบ เหมือนก็เพิ่งทราบมาว่าความจริงแล้วเขาต้องฝากกันหลายๆรอบ เออไอเราก็แบบก็เพิ่งทำไปรอบเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
รอบแรกกำลังจะหมดอายุแล้ว
<laughs> จำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่
เออ
ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แสดงว่าเบลก็กังวลเรื่องอายุมากขึ้นของเราด้วย
อย่างอย่าง
คือมันเป็นคำว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อน ในอนาคตไม่เออไม่ไม่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็ก็เผื่อไว้ก่อนเผื่อถ้าอยากมีหรืออะไรค่ะ
อย่างนี้เราจะต้องไปกลับไปจิ้มอีกสักรอบไหมพี่เบล
คือเอาจริงๆคือเดี๋ยวนี้เนาะมันก็มีนวัตกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคือถ้าเราไม่สามารถมีธรรมชาติได้มีตัวช่วยอีกก็ดี ค่ะ
ก็เริ่มแล้วแหละเนาะ เริ่มคิดเรื่องอนาคตไว้เยอะๆแล้ว
ความจริงคิดมาแบบสักพักก่อนหน้าแล้วว่าเผื่อว่า แต่ว่าความจริงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นไม่เป็นไรเลย
นั่นแหละ
ค่ะ
โอเค
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเบล
ค่ะ